ไอ้เหี้ยคนมาแล้วโอเค
เล่นเล่นเล่นออตานะหรือว่าเล่นอะไร
ไม่เอาอีกเถอะกูท้อ
เอ้ยมาไม่มาไม่เธอมาเล่นมาเล่นก่อนเร็วมาเล่นก่อนมาเล่นเดี๋ยวเขาสอนเล่นตาหนึ่ง
แต่เดือ
พอแล้วแล้วพอแล้วพอพอเล่นตานี้
แต่เดือแต่เดือแต่เดือ
พี่แคลเอิญเอารหัสไก่มาได้ปะ
เสร็จเดี๋ยว แล้วแล้วพอเล่นตานี้เสร็จเดี๋ยวเขาพาเธอไปเล่นอาร์วีเดี๋ยวไป stream อาร์วีด้วยมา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 
เออเอาไก่แบบเวลิไก่นะ
เอ้ยเอาเอาเออเอออย่างงี้นะแต่ตอนแรกเราจะเราพวกเราสามคนจะไม่เอาตัวอะไรเราจะให้มนวางตัวคนเดียวโอเคนะโอเคไหม
เป็น เราระวังได้ระวัง
อืมเออจะดองตังเอาจานโกโจอะเดี๋ยวมา
ระวังเราเราทำอะไรนะนนท์เราทำอะไรนะ เราทำอะไรนะนนท์
เราเราเราจะให้น้ำมนต์เราเล่นเล่นก่อนอ่ะอ่ามน
ลงกันสี่คนน้ำน้ำมัน damage ไม่ถึงนะ
มนต์วันนี้มามนต์วันนี้เดินตามตามเข้ามาเดินตามเข้ามา
ตัว
เธอสามารถกด
อาจจะ
spin ได้มันจะมีปุ่ม spin ขวาบนอยู่ใช่ปะตรงขวาจะมันมีคำว่า spin อยู่เห็นปะ
เห็นรันอะ
เออแล้วแล้วโอเคเออเธอวิ่งตามเข้ามานี่นี่วิ่งตามเข้ามาวิ่งตามเข้ามาวิ่งตามเข้ามา ตาม
ไหนตัวมึงวะไอ้เหี้ย
ในใส่หน้ากากยิ้มอยู่เนี่ยมา เนี่ย
เออ
อยู่ด้านหลัง
แป๊บนึงนะ
ที่เมื่อไหร่นี้ไม่ได้เนี่ยเข้ามาเข้ามา มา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 เดินตามเข้ามาเดินตามเข้ามา อ่าแล้วเนี่ยเธอเห็นไอ้ขอบสีม่วงปะเออเข้ากรอบสีม่วงไปเลย
ไม่เห็น
ไม่เห็น เคยมาก็
ไอ้หลุด
ฮะ
ฮะ
อย่าหลุดนะไม่ตลก
เกิดใหม่เกิดใหม่ทั้งทีก็ได้เป็น
ไม่ตลก
เนี่ยมน
แครอท
ไม่ตลก
นี่ไงมนมาแล้วโอเค
ไม่ขำนะเออไม่ต้องวางไม่ต้องวางไม่ต้องวาง
เธอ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 เดี๋ยวเขาจะบอกกันว่านารูโตะมันจะเป็นตัววางบนพื้นส่วนมันจะมีไอโกคูมันจะเป็นตัวบนแอร์เธอชอบเธออยากวางตัวไหนอยากวางตัวอยากวางตัวที่สูงหรือว่าอยากวางตัวที่ต่ำ
อ่ะ
อ่ะอยากวางตัวที่สูงตรงตรงที่ต่ำ อ่ะ ถ้าอยากวางตัวต่ำก็วางนารูโตะเธอกดตรงนารูโตะแล้วก็กดวางพื้นที่ที่เธออยากวางอยากวางก็สมมติวางมุมเนี้ยกดนารูโตะแล้วก็วางที่มุมเนี้ยเอานิ้วจิ้มเอานิ้วจิ้มนิ้วเล็กๆของมึงอะจิ้มตรงเนี้ย
เหลี่ยมซิกตรงนี้
อ่ะลองเอานารูโตะจิ้มดู
ไหนวางเด้
วางไหนไหนลองวางเขาดูหน่อยวางวางหน่อยวางหน่อยวาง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 ผีวางผีแล้วมึงวางตรงนี้ทำไมเนี่ย
สวย สวย
วางตรง
เออ
สวย
นี้
มันอยู่นอกระยะ
กูวางฟรีเซอร์แล้วไอ้สัตว์
อ่ะทีนี้
อ่ะตรงไหนอ่ะ
ถ้าสมมติเธอวางพลาดเธอเธอกดที่นารูโตะตรงนี้ก่อนกดที่นารูโตะตรงนี้อ่ะกดแล้วก็กด sell มันทิ้งกด sell มันทิ้งกด sell เลย ขายทิ้งก่อน
ใช่ครับ
ขายทิ้งขายทิ้ง
เออ
อ่าอันนี้เธออันนี้มันจะมีกรอบสีแดงเธอต้องวางเนี่ยมันจะมีตรงเนี้ยวางได้กดนารูโตะแล้วก็วางจิ้มเอานิ้วจิ้มตรงนี้เห็นตรงเนี้ยตรงนี้เขายืนอยู่ตรงนี้ลองจิ้มดู วาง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 
ตัวธรรมดา
วางไป
พี่แคลเออวางตรงนี้ได้ปะ
เลือดร้อยยี่สิบ
อ่านั่นแหละเออนั่นแหละแล้วทีนี้นารูโตะเธอมันจะเริ่มตีเห็นไหมเห็นไหมมันจะเอาหมัดตีเห็นไหม นั่นแหละ
ไม่เห็น
โอเค
เห็นแต่ควัน
ไอ้ไอ้ไอ้ขายคนได้ฟีเซอร์เอ่อเห็นไหมนารูโตะมันจะปาไอ้คุไนเห็นไหมอันเนี้ยเธอสามารถอัปเกรดนารูโตะได้เธอเธอกดไปที่นารูโตะแล้วกดคำว่าอัปเกรด
กูตายละ
แล้วเธอสามารถมันจะใช้ตังในการอัปเกรดเธอดูตังตรงกลางจอได้มันจะมีตังบอกอยู่อ่า อ่ามันจะเป็นตังค์
ไหนอะ
เยอะดีมันนะเนี่ย
เธอก็กดที่นารูโตะตัวที่ตัวที่ตรงที่มันอยู่ตรงพื้นเนี่ยกดอ่านั่นแหละอัปเกรด
นี่ไงเออ
เออนั่นแหละ อัปเกรด
ครั้งแรกของ
ท้อ
งั้นเดี๋ยววางการตัวหลุดกัน
น้ำมึง
นั่นแหละ
ท้อ
ประมาณเนี้ยแล้วก็เราต้องพยายามกันให้มอนพวกเนี้ยไม่ไปถึงฐานเราไว้ได้แล้วทำไมมอนมันเลือดเยอะจังวะ
ก็มึงมากันสี่
แล้วเนี้ยเธอสามารถวางโกคูได้ตอนนี้เธอไปตังค์เท่าไหร่
นี่หกร้อยหกสิบห้า
อ่าเธอกดเธอกดที่โกคูกดกดที่โก
อืม
เจ็ดร้อยสิบเจ็ด
อ่ะเธอกดที่โกคูได้ปะกดที่โกคูแล้วก็วางตรงเนี้ยตรงนี้โกคูวางตรงนี้ตรงมันเป็นมันจะเป็นเนินไว้เธอตรงเนี้ยเห็นปะ ชิบหายแล้วหลุดไปนึง
ไหนวะ
เนี่ยเตอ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 เนี่ยเนี่ยเขาแล้วก็เดินมาหาเขาก่อนอ่ะวางวางตรงเนี้ยตรงนี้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 
โอเดอร์ฟิเซอร์ไว้
เอาจิ้มที่โกคูแล้วก็วางตรงเนินเนี้ยอ่ะ เออนั่นแหละ
สวย สวย
เนี่ยโกคู damage แรงมากเธอแต่ว่าชิบหายแล้วมอนหลุดทำไงดี อ่ามากะไม่ง
โอเคมันโอเค
แต่เธอออตาก็มีประมาณเนี้ยก็แค่ วางวางตัวในอนิเมะ แล้วก็อัปเกรดมาเรื่อยๆแล้วพยายามไม่ให้มอนเข้าฐานแล้วแต่เดี๋ยวเหมือนสิ่งที่เกมทำให้กูทำอันนี้ถ้าเธอสามารถอัปเกรดโกคูได้เธอก็ดูตามตรงกลางจอแล้วก็กดที่โกคูอ่ะกดที่โกคูแล้วก็กดเกรด อัปเกรดปึ๊บนั่นแหละ damage สี่สิบ มันมันสามารถอัปเกรดได้เรื่อยๆนะอัปเกรดได้เรื่อยๆจนกว่าจะถึงขั้น max อะ
เหลือเจ็ดสิบเจ็ดดอลลาร์
ดอลลาร์
ดอลลาร์
ตลาด
เหลือสี่ร้อยหกสิบสี่ดอลลาร์
โอ้โห
โอเค
รู้แวะมา
เหลือห้าร้อยสิบเก้าดอลลาร์
อ่ะเธอเธอเธอสามารถดูคอร์สของตัวนี้ได้ว่ามันอัปเกรดเท่าไหร่เนี่ยกดกดที่ตัวละครที่มันก็จะบอกอยู่ว่าต้องใช้ตังค์อัปเกรดเท่าไหร่
หนึ่งพัน
อ่าแล้วตอนนี้เธอมีตังค์เท่าไหร่
ห้าร้อย
โอเค แต่เธอสามารถอัปเกรดเธอมาอัปเกรดนารูโตะก่อนก็ได้มาอัปเกรดนารูโตะกัน
นั่นแหละนารูโตะอันหนึ่งพัน
อ่าและและโกคูอ่ะ
โกคูเออ แปดร้อย
โอเคโอเคอันนี้วางอันนี้เออร์วินเออร์วินมันเป็นตัว buff พลังอ่า buff อ่ามันเป็น buff damage
ไปเล่นเกมกันเถอะ
ไม่อย่าเพิ่งสิ <laughs> รอเล่นก่อนเนี่ยแล้วก็เธอสามารถดูบนกลางจอได้มันจะเป็นบอกว่า wave หกสามสิบห้าก็คือเราถึง wave ไหนแล้ว ประมาณนี้
ไหนวะ
สิบห้าก็คือเราชนะแล้ว
ถ้าถึงสิบห้าแล้วฆ่าบอสได้คือเราชนะไปเถอะ
เลเวลสิบห้าเหรอ
เวฟ
wave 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 wave
ไหนอะ
ไอ้เหี้ยเวฟ
กลางจออ่ะ
อ๋อเวล
นั่นแหละ
ห้าหก
ฮะฮะ
หก หกต่อสิบห้าไง
อะไรกูได้ท่าหกวะเมื่อกี้
อะไรห้าหก
อ่า wave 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 wave
กูหมายถึงหกสิบห้า
ก็ wave ไง
ก็เวฟไงอะไรห้าหก
เออ ก็ wave ไง ก็ทำไมทำไมมันม่วงมันหลุดวะชิบหายแล้ว อ่าเธอเออบอกว่าเราสามารถวางตัวละครซ้ำได้นะถ้าสมมติเราเธอสามารถวางวางนารูโตะได้อีกตัวหนึ่งมามานี่มานี่มาวางนารูโตะอีกตัวมามานี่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  มานี่มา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 วาง
นี่เป็นหมาเลย
เธอสามารถเธอเออเธอเกมนี้เราสามารถวางตัวละครซ้ำได้แปดตัวเท่านั้น
ของมึง
เอ้า
อะไรวะ
วางมาแล้วนี่ไง
ทั้งหมด เออโอเคได้ละ
เนี่ยโอเคจบแล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ยตอนซูมไปเหมือนเหมือนสมองกูเข้าไปอยู่ใช่ป่ะแล้วทีนี้ก็
เอ้ยโอ้โหโดนทีละงี้แล้วกูได้สีเขียว
เออ
กูได้สีม่วง
เออเขาได้สิบของเงิน ไป
ทีอย่างงี้กูเลยได้สีเขียว
เธอเธอเธอเล่นนาวีใช่ปะ
ใช่เลยเถอะไปเถอะ
ไปออกเกมไปเฮียพอเฮียเลิกเล่นยักย้ายพอยี่ปิดคลิปปิดคลิปพอ
อ่า